ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ท้องฟ้าจำลองครับ ตามผมมาเลยครับ
ไปน้องวินเนอร์อยู่ที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพมหานครนะครับ บัตรเข้าชมท้องฟ้าจำลอง จะแบ่งออกเป็น2แบบ คือส่วนนิทรรศการ และส่วนชมท้องฟ้าจำลอง ราคาเท่ากัน ผู้ใหญ่ 50 บาท เด็ก 30 บาทครับทุกคน
จุดแรกมาที่เมืองไฟฟ้าเลยนะครับ
ไหนครับเมืองไฟฟ้า โอ้โห นี่เมืองไฟฟ้าเหรอครับเนี่ยน้องวินเนอร์ ข้างในจะมีอะไรครับเนี่ย มันน่าสนใจน่าติดตามตามน้องวินเนอร์กันไปเลยดีกว่า น้องวินเนอร์เปิดประตูเข้าไปเลยครับ
วันนี้
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือมนุษย์ไฟฟ้านี่เอง
ไม่ นี่มันหุ่นยนต์ไฟฟ้านี่ เราอย่าเอามือไปจับนะครับเด็กๆเขาห้ามเอามือไปจับนะ บางทีอาจจะโดนไฟดูดได้ อันตรายนะครับ
ใช่ครับ
ต่อไปไปที่ไหนดี น้องวินเนอร์ ตามไปเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้เรามาถึงอยู่ที่แสงแรกแห่งสยาม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเด็กๆเราสามารถขึ้นที่จะไปนั่งเพื่อจะให้ดูเอาน้องวินเนอร์ทำให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ปีนขึ้นมานั่งก่อนเลยครับลูก
ตัวนั่งไม่ได้
นั่งไม่ได้เหรอครับอ้าวเอาใหม่ น้องวินเนอร์จะเข้าไปดูแสงแรกแห่งสยามนะครับก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งดู
วัด
มันคือวัดที่ไหนครับลูก อันนี้มันคือแสงแรกแห่งสยามครับเด็กๆทุกคน นี่ครับแสงแรกแห่งสยาม ว้าว น้องวินเนอร์ขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้นะครับตรงนี้เด็กๆก็จะเห็นว่าแต่ละปีนะครับประวัติความเป็นมาของแสง ที่ใช้ในเมืองไทยประเทศไทยเป็นอย่างไรนะครับ พี่เขาจะแสดงอะไรให้ดูนะครับ
โอเคแล้วเอามือวางสองข้างไม่เอามือออกนะคะ
น้องวินเนอร์
จับไว้เฉยๆนะ
วางไว้บน
เดี๋ยวคอยมองตัวเองในกระจกนะ
ฐานแท่นลูกกลมๆมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเด็กๆอุ้ย ดูไหม มันเป็นเครื่องปั่นไฟหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย
ไฟฟ้าตอนนี้ไฟฟ้าติดตัวอยู่นะคะ
ดูผมเขานะครับเด็กๆดูผมน้องวินเนอร์นะ โอ้แต่ว่ามันมีไฟฟ้าสถิตอยู่นะครับตรงนี้
เดี๋ยวลูกค้าใช้ประตูทางออกดีกว่านะคะทะลุห้องแสงแรกได้เลยนะคะ
ว้าว นี่ครับเครื่องไฟฟ้าสถิตน้องวินเนอร์กำลังเอามือไปแตะนะครับถ้าเอามือออกผมก็จะร่วงลงมาเป็นปกติเหมือนเดิม ครับนี่น้องวินเนอร์เอามือแตะไว้อยู่นะครับเป็นเครื่องปั่นไฟฟ้าสถิตครับ
เอามือออกแล้วก็วางที่กระดานไม้ค่ะให้ไฟฟ้าสถิตที่อยู่ในตัวกระจายออกมาก่อนจะได้ไม่ไปช็อตกับคนอื่นนะคะ
ไหนเอามือออกครับโอเคครับ ว้า ว ขอบคุณนะครับคุณพี่ที่แนะนำนะครับ
โอเค
ต่อไปเรามาที่ปุ่มกดไฟฟ้า กดแล้วจะมีไฟฟ้าขึ้นนะคะตรงนี้โอ้โหลองกดค้างสิครับลูกกดให้เพื่อนๆดู โอ้ นี่นะครับ
Wow.
ไฟฟ้าเกิดจากความร้อนนะครับเพื่อนำโลหะต่างๆมาเชื่อมกันนะครับมันก็จะเกิดไฟฟ้าเกิดขึ้น แล้วเด็กๆดูน้องวินเนอร์นะครับ กดได้เลยครับ วีวอวีวอวีวออันนี้นี่มันรถพยาบาลหรือรถตำรวจครับเนี่ย โอ้รู้สึกว่าน้องวินเนอร์จะชอบนะครับเพื่อนๆดูนะ อันนี้มันแสงอะไรครับเนี่ย มันเหมือนในการ์ตูนเลยครับแต่กดเลยครับอุ้ยโหมันมีแสงสีชมพูแสงสีขาวครับเด็กๆมันน่าตื่นเต้นจังเลยน้องวินเนอร์รู้สึกชอบอันนี้มากเลยเพื่อนๆครับ นี่เป็นรถตำรวจนะครับ อันนี้เป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับจะใช้มือหมุนนะน้องวินเนอร์จะทำให้เพื่อนๆดูนะครับหมุนแรงๆเลยครับ ถ้าหมุนแรงๆไฟสีแดงจะขึ้นนะครับตอนนี้โอ้ไฟแดงขึ้นแล้ว โอ้ไฟแดงขึ้นแล้วปั่นเร็วกว่านี้ครับเร็วกว่านี้ครับ
แล้วมันมีรถที่เล่นไหมอ่ะ
เมืองไฟฟ้าจำลอ
แล้วมันมีรถที่เล่นไหมอ่ะ
ง รถไม่มีดิครับลูกเพื่อนๆ
แล้วรถ ที่มีคือเล็กเลย
อ๋อมันมีรถคันเล็กด้วยนี่นะ น้องวินเนอร์ครับมันมีรถคันเล็กสามารถไปได้หรือเปล่าไหนลองจับดูจิ
เอ็ด
แหม มันไปไม่ได้นะครับเด็กๆ
นี่ดูมือวินเนอร์สิมือวินเนอร์เป็นอะไรนะเนี่ย ทำไมวินเนอร์เป็นกายสี
นี่วินเนอร์อยู่เป็นประเทศไทยนี่นะ น้องวินเนอร์ตอนนี้อยู่ที่ท้องฟ้าจำลองเมืองไฟฟ้า ต่อไป เราจะไปเรียนที่พลังงานนิวเคลียร์ ไปเลยครับตามน้องวินเนอร์ไปพลังงานนิวเคลียร์ได้เลย อุ้ยนี่คือพลังงานนิวเคลียร์นะครับ เอาหูฟังใส่ได้เลยครับ ก็จะเป็นการบรรยาย นะครับว่าพลังงานนิวเคลียร์เกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งน้องวินเนอร์คงจะยังไม่เข้าใจนะครับ ตรงนี้ อ้าวไปกันต่อ
ป๊าป๊าครับวันนี้เราจะไปชั้นสองครับวันนี้ชั้นสองมีอะไรครับ
ตามไปเลยดีกว่า ตอนนี้เราจบจากเมืองไฟฟ้าชั้น 3 แล้วนะครับ เรากำลังตามน้องวินเนอร์ไปที่ชั้น 2 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Space and Time กับน้องวินเนอร์นะครับโอ้ยมันเหมือนอวกาศเลย น้องวินเนอร์พาเพื่อนๆเข้าไปแล้ว น้องวินเนอร์วิ่งเข้าไปเลยครับ นี่ครับทุกคนโอ้ยนี่มันเป็นอุโมงค์ขึ้นจรวดหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับโอ้ยคนมากเลยครับ มันมืดมากเลยในนี้ เป็นอวกาศนี่เอง
จะอยู่ที่จรวดครับ
โอ้ยน้องวินเนอร์อยู่ที่จรวดแล้วนะครับ ตอนนี้ตั้งเครื่องอยู่บนจรวดรัดเข็มขัดเรียบร้อย เราจะเตรียมตัวออกไปนอกโลกกัน
ผมไทม์
ตอนนี้เราอยู่บนจรวดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนผมแคนครับเราสองคนหน้าเหมือนกันเลยนะครับ
จะมีวิดีโอแนะนำ
ใช่แล้วครับ
การใช้อุปกรณ์
เราเป็นพี่น้องฝาแฝดกันครับ ในวันนี้ผมไทม์
น้องวินเนอร์นั่งอยู่ตรงนี้นี่เอง
จะเดินทางท่องอวกาศพร้อมกับเพื่อนๆทุกคน ส่วนแทนไม่ได้เดินทางไปด้วย เขาจะรอ 4 3 2 1
เตรียมตัวออกเดินทางครับ โอ้ยบอกมันขยับได้ด้วยเราเหมือนอยู่ในอวกาศจริงๆเลยเด็กๆน้องวินเนอร์เป็นยังไงบ้างครับ เราออกมาออกนอกโลกแล้ว
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้เรากลับมาสู่โลกแล้วครับ
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์มีแนวคิดว่าในขณะที่เราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้แสง เวลาในอวกาศก็จะช้าลงกว่าบนโลก แนวความคิดนี้มีมาตั้งทฤษฎีนี้
สนุกมากเลยครับเพื่อนๆ
ได้ถูกนำมาใช้กับการคำนวณของดาวเทียมและระบบ GPS
เอาวินเนอร์วินเนอร์บอกว่าไปต่อกันครับ
ไปต่อกันครับ
ไปต่อกันครับเพื่อนๆทุกคนหลังจากออกมาจากยานอวกาศการเดินของน้องวินเนอร์ก็อาจจะเซเซหน่อยนะครับเพื่อนๆ อุ้ยในท้องฟ้าจำลองมีเกมให้เล่นด้วย ครับ สีไหนขึ้นให้เหยียบสีนั้นนะน้องวินเนอร์ ดูความเร็วปฏิกิริยานะครับ นี่ครับโอ้ เพื่อนๆน่าสนุกมากเลยนะครับ จบแล้ว
ผมมีรถสีเขียวกับสีส้มครับ
ว้าวอันไหนมันจะถึงเส้นชัยก่อนกันนะเด็กๆ
รถสีเขียวกับสีส้มอะไรจะแรงกว่าครับ
ดูนะครับเด็กๆน้องวินเนอร์จะทำการแข่ง ก่อน ตอนนี้เราอยู่กันที่ อุ้ยนี่มันรางเหมือนสะพานฮอตวิวเลย โอ้ยแต่เปลี่ยนจากรถเป็นลูกกอล์ฟนะครับ น้องวินเนอร์จะเล่นให้เพื่อนๆดู ว้าว นี่ครับ เหมือนฮอตวิวมากเลยเด็กๆ ในท้องฟ้าจำลองยังจะมีการโชว์แร่ต่างๆ อย่างเช่นแร่รัตนชาติ แร่พิเศษ รวมถึงมีหินต่างๆอีกมากมาย ในพิพิธภัณฑ์ชั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้องวินเนอร์อยู่ที่โซนหิน แนะนำหินให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้ว ว่ามีหินอะไรบ้างครับ ห้ามจับห้ามสัมผัสนะครับเด็กๆ เพราะมันจะเป็น อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
ห้ามจับน้องเด็กห้ามจับเด็กขาดเอา
เด็กๆบางคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักหินเหล่านี้ แต่ถ้าโตขึ้น คุณครูอาจจะสอนทำให้เด็กๆได้รู้จักนะครับ น้องวินเนอร์จะปรากฏไฟที่กระจกวิเศษ กดเลยครับ กดให้เพื่อนๆดูเลยว่ามีอะไร มันน่ากลัวมากขนาดนั้นเลยเหรอครับน้องวินเนอร์ ไอ้นี่มันโครงกระดูกนี่นะ
ขวดพลาสติกเต็มเลยครับ
นี่มันถ้ำขวดพลาสติกนี่นะ โหเพื่อนๆดูนะครับ การรีไซเคิลเอาสิ่งที่ไม่ใช้แล้วมาประยุกต์ ทำใหม่สร้างได้สวยมากเลย ตามน้องวินเนอร์กันไปดูเลยครับ
มีขยะสี น้ำเงินแล้วก็มีสีแดงแล้วก็มีสีเหลืองแล้วก็มีสีเขียวด้วย
แต่ละสีมันต่างกันยังไงครับ
เป็น
เป็นขยะที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมเด็กๆ เราต้องแยกขยะเพื่อลดโลกร้อนให้ โลกเรามีพื้นที่สีเขียวมากขึ้น ถูกไหมครับเด็กๆวิ่งเข้ามา ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่โลกของอเมซอน ในนี้มีอะไรบ้างครับวินเนอร์ โอ้ยมันมีป่านี่ป่าเหรอเนี่ย เพื่อนๆทุกคนดูสิครับ โอ้ยมีเสือ ว้าวเหมือนอยู่ในทะเลเลยตอนนี้ครับเด็กๆโอ้ วินเนอร์ตอนนี้เราอยู่ในน้ำแล้วนะครับ เราดำน้ำอยู่ปลาอยู่ไหนล่ะครับเนี่ยตอนนี้ หาปลาอยู่นะครับเด็กๆนั่นใช่ปลาหรือเปล่าเอ่ยอุ้ย อ้าวเขาแสดงเกี่ยวกับว่าห้ามโยนขยะเข้าไปในทะเลนะครับทุกคน นี่ครับอุ้ยขยะลอยเต็มเลย เราต้องไปเก็บหน่อยแล้วน้องวินเนอร์ไปเก็บเร็ว เอาไปทิ้งนะครับ โอ้ยมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Baby Winner ด้วยนะคะ บ๊ายบาย